สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาสอนการหารากที่ n ของจำนวนเชิงซ้อนค่ะกำหนดให้ z เท่ากับ r cos เซตาบวก i sin เซตาการหารากที่ n จะหาได้จากตามสูตรนี้เลยนะคะ ซึ่งสูตรจะดูเยอะนิดนึงนะคะ จะอธิบายให้ฟังว่าแต่ละตัวคืออะไรบ้างนะคะ z ยกกำลังเศษ1ส่วน n อันนี้คือการหารากที่ n นะคะ จะเท่ากับ r ยกกำลังเศษ1ส่วน n ด้วยนะคะ cos เซตานะคะบวก 2k พาย k คืออะไร k คือตัวเลขนะคะ ตัวเลขที่กำหนดตามนี้เลยค่ะ ตัวเลข 1 2 3 เป็น k เนี่ยจะเป็นสมาชิกของจำนวนเต็มนะคะ และมีค่าอยู่น้อยกว่ามีค่าน้อยกว่า n ค่ะ ซึ่งก็คือ n ลบ1นะคะ ซึ่งต้องใช้ k นะคะ แล้วก็ใช้ n นะคะใช้เซตาใช้ k แล้วก็ใช้ n นะคะ ในการหาค่าแต่ละค่า เดี๋ยวมาทำให้ดูดีกว่าว่าแต่ละข้อทำยังไงบ้าง เรื่องนี้ค่อนข้างยากนิดนึงนะคะ ค่อยๆตั้งใจดูนะคะ หารากที่2เนี่ยก็ต้องมี2คำตอบนะคะ ซึ่งจะใช้ k เท่ากับเท่าไหร่บ้าง k เนี่ยจะใช้0นะคะ เริ่มต้นที่0ก่อน และใช้ k เท่ากับ1นะคะ k เท่ากับ0กับ k เท่ากับ1เพราะว่าเราจะใช้ถึง n ลบ1ซึ่ง n ของเราเนี่ยคือ2แสดงว่าต้องใช้ k ทั้งหมด2ตัวคือ0กับ1ทันไหมคะ ต้องใช้0กับ1นะคะ เพราะว่า n เราเป็น2อันดับแรกถ้า k เท่ากับ0นะคะ k เท่ากับ0ก็ส่งผลให้ z ยกกำลังเศษ1ส่วน2เพราะว่ายกกำลังรากที่2นะคะ ก็ยกกำลังเศษ1ส่วน2 r ยกกำลังเศษ1ส่วน n ซึ่งตัวนี้ r มีค่าเท่ากับเท่าไหร่เอ่ย r เท่ากับ1ยกกำลัง2ถอดรูทออกมาได้1 r คือ1นะคะ ก็เป็น1ยกกำลังเศษ1ส่วน2คูณอยู่กับ cos เซตาเซตานี้ที่นี้คือi เซตาก็คือ90องศา90องศาบวก 2k k คือ0 2k พายส่วนด้วย n n ก็คือ2บวก i sin เซตาคือ90นะคะ90บวก 2k พายส่วน n n คือ2นะคะ ซึ่งเท่ากับ1 1ยกกำลังเศษ1ส่วน2ก็ได้1นะคะ cos ขอเขียนข้างหลังดีกว่านะคะ cos 90บวก2 0พาย2คูณ0ได้0นะคะ ก็จะเหลือแค่90ส่วน2ก็เป็น cos 45บวก i sin 45ฉะนั้นคำตอบแรกก็คือ cos 45 sin 45 คำตอบคือ root 2ส่วน2บวก root 2ส่วน2 i เสร็จแล้วนี่คือคำตอบแรกนะคะ ต่อไปใช้ k เท่ากับ 1 เป็น z ยกกำลังเศษ1ส่วน2เท่ากับ r ยกกำลังเศษ1ส่วน2คูณอยู่กับ cos เซตาบวก 2k พายส่วน n บวก i sin เซตาบวก 2k พายส่วน n เท่ากับ 1 cos 90 บวก 2k พายคือ 90 บวก 2 พายส่วน 2 2 สามารถตัดทั้ง 90 และ 2 ได้ก็จะเหลือ 45 บวกพาย พายบวกไป 45 พายคือ 180 180 บวกไป 45 ก็คือ 225 นั่นเอง ก็กลายเป็นองศาคือ 225 บวก i sin 225 225 อยู่ตรงไหนเอ่ย วงกลม 1 วงนะคะ 225 อยู่ตรงนี้ นี่คือมุม 225 ค่า cos มีค่าเท่ากับติดลบ ลบรูท2ส่วน2 i นะคะ ก็มีค่าเท่ากับติดลบนะคะ แกน y ก็มีค่าติดลบเป็นลบรูท2ส่วน2เช่นกัน คำตอบก็จะกลายเป็นลบรูท2ส่วน2กับลบรูท2ส่วน2 i เสร็จแล้วนะคะ มี 2 คำตอบ โอเคนะคะ ถ้าหารากที่ 2 ก็จะใช้ k ทั้งหมด 2 ตัวนะคะ ก็คือ k ที่น้อยกว่าเลข 2 ฉะนั้น k ก็จะกลายเป็น 0 กับ 1 นะคะ ถ้าหารากที่ 3 ถ้าหารากที่ 3 ใช้ k กี่ตัวคะ ใช้ k ทั้งหมด 3 ตัวนะคะ คือ 0 1 และ 2 นะคะ เพราะ n เราเป็น 3 อันดับแรกนะคะ ก่อนที่จะหารากให้เราเขียนตัวนี้ให้อยู่รูปเชิงขั้วก่อนนะคะ r เท่ากับเท่าไหร่เอ่ยตัวนี้ r ก็คือ 8 ยกกำลัง2 square root ก็ได้เท่ากับ 8 ส่วนเซตาตัวนี้เท่ากับเท่าไหร่เอ่ย8 พาย 8i นะคะ 8i ก็จะอยู่บนแกน y จะมีค่าเท่ากับ 90 องศานะคะ ฉะนั้นตัวนี้จะเขียนอยู่ในรูปเชิงขั้วจะกลายเป็น z เท่ากับ 8 cos 90 นะคะ บวก i sin 90 นี้เริ่มแรกเลย อันดับแรกให้กำหนดให้ k เท่ากับ 0 ก่อนนะคะ ส่งผลให้ z ยกกำลังเศษ1ส่วน3จะเท่ากับ r ยกกำลังเศษ1ส่วน3นะคะ คือ 8 ยกกำลังเศษ1ส่วน3เพราะเรากำลังหารากที่ 3 เนาะ แล้วก็ cos เซตาบวก 2k k ของเราในบรรทัดนี้ก็ใช้ 0 นะคะ 2k พายส่วนด้วย n n ของเราคือ 3 บวก i sin เซตาบวก 2k พายส่วนด้วย n n ก็คือ 3 นะคะ จะเท่ากับ8ยกกำลังเศษ1ส่วน3ก็ได้ 2 cos 2คูณ0คูณพายได้ 0 เนาะ ก็จะเหลือแค่ 90 ส่วนด้วย 3 ตัดกันก็จะเหลือ 30 เป็น cos 30 บวก i sin 30 2คูณ cos 30 มีค่าเท่ากับ รูท3ส่วน2 sin 30 มีค่าเท่ากับเศษ1ส่วน2ติด i ด้วยนะคะ ตัดคำตอบก็คือรูท3บวก i นะคะ นี่คำตอบแรก ต่อไปใช้ k เท่ากับ 1 ส่งผลให้ z ยกกำลังเศษ1ส่วน3เท่ากับ 8 ยกกำลังเศษ1ส่วน3 cos เซตาบวก 2k พายส่วน n นะคะ พยายามท่องสูตรบ่อยๆนะคะ เพราะว่าในห้องสอบไม่ได้มีสูตรมาให้เรานะคะ เซตาบวก 2k พายส่วน n จะเท่ากับ 2 คูณอยู่กับ cos 90 บวก 2 พายส่วน 3 ก็ต้องเป็นแอบคิดข้างนอกเนาะ 90 บวก 2 พาย 2 พายก็คือ 360 แล้วก็หาร 3 ถูกไหมคะ 2 พายคือวงกลม 1 วง เอา 3 ตัด 3 ตัด เวลาเครื่องหมายบวกเนี่ยต้องตัดทั้ง2ทั้งทุกตัวนะคะ จะบอกว่า 3 ตัดกับ 90 อย่างเดียวไม่ได้นะคะ ผิดนั่นมันเฉพาะการคูณ อันนี้เป็นการบวก ก็ต้องตัดทุกตัว 3 ตัด 90 เหลือ 3 3 ตัดกับฝั่งนี้เหลือ 12 120 บวกกันก็กลายเป็น 150 150 องศา บวก i sin 150 ซึ่ง 150 องศาอยู่ตรงไหนเอ่ย 150 องศาจะเกือบเกือบกับ 80 นะคะ เกือบกับ 180 นี่คือ 150 ถ้าลากมาหาแกน x มันก็จะเกือบเกือบกับลบ1ฉะนั้นมันคือลบรูท3ส่วน2ถ้าลากไปหาแกน y มันก็คือเศษ1ส่วน2ฉะนั้นค่าคอสก็คือลบรูท3ส่วน2ส่วนค่าไซน์ก็คือเศษ1ส่วน2นะคะ ติด i ด้วยคูณ2เข้าไปก็จะกลายเป็นลบรูท3บวก i ต่อไปใช้ k เท่ากับ 2 ในการหา เป็น z ยกกำลังเศษ1ส่วน3เท่ากับ8ยกกำลังเศษ1ส่วน3 cos 90 บวก 2k พายส่วน n ย้ำนะคะว่าต้องท่องสูตรได้นะคะ 90 บวก 2k พายส่วน n อ่ะ เอาหยิบตัวนี้มาคิด 90 บวก2คูณ2เป็น4 4พายส่วนด้วย3 4พายพายคือ 180 ก็กลายเป็นเท่ากับ 90 บวก4คูณ180 คิดเลขปกติเลยเอา3ตัด 3 ตัด 90 แล้วก็ตัดตัวนี้ด้วยนะคะ จะบอกว่าเรามองไป3ก้อนนะ ตัดตัวเลขเนี่ยอย่ามาตายกับไม้ตื้นๆนะคะ แค่ตัดตัวเลขนะ 3 ตัดก็จะเหลือ 60 ก็จะกลายเป็น 30 บวกด้วย 4 คูณอยู่กับ 60 4 6 24 เป็น 30 บวก 240 กลายเป็น 270 กลายเป็นเซตานะคะ คือ 270 เป็น 2 คูณอยู่กับคอส 270 บวก i sin 270 เท่ากับ 2 270 อยู่ตรงไหน 270 อยู่ตรงนี้ ค่าคอสมีไหมคะ ค่าคอสคือ 0 ถูกไหม ค่าคอสเขาคือ 0 ค่าไซน์เขาคือลบ1ก็กลายเป็น 0 กับลบ i เอา 2 ไปคูณเข้าไปก็กลายเป็นลบ 2i นะคะ รากที่ 3 ก็จะต้องมีทั้งหมด 3 คำตอบ เสร็จแล้วคำตอบแค่นี้ อันนี้กรณีรากที่ 3 นะคะ ต่อไปมาดูรากที่ 4 บ้าง รากที่ 4 จะต้องใช้ k ทั้งหมดกี่ตัว k ต้องใช้เป็น 0 เป็น 1 2 และ 3 นะคะ เพราะ n เราเท่ากับ 4 นะ k เราจะต้องเป็นตัวเลขที่น้อยกว่า n ฉะนั้น k มีทั้งหมด 4 ค่านะคะ เพราะมันคือรากที่ 4 อันดับแรกมาจัดรูปตัวนี้ก่อน 81 i กำลัง 2 i กำลัง 2 มีค่าเท่ากับเท่าไหร่เอ่ย i กำลัง 2 คือลบ1ฉะนั้นตัวนี้มันคือลบ81 นะคะ ทุกคนอย่าหลงกลตามโจทย์นะคะ อันนี้คือลบ81 ซึ่งลบ81 มันอยู่ตรงไหนของกราฟลบติดลบนะคะ ไม่มีค่าแกน x แสดงว่ามันไม่มีค่าแกน y เพราะมันไม่มี i แสดงว่ามันต้องอยู่แกนบนแกน x แล้วมันอยู่ในฝั่งที่ติดลบ แสดงว่ามุมคือเท่าไหร่เอ่ย มุมคือ 180 นะคะ มุมคือ 180 ฉะนั้นตัวนี้เขียน r เท่ากับ r ก็คือ เอาลบ 81 ยกกำลัง 2 ถอด square root ยกกำลัง 2 ก่อน แล้วค่อยถอด square root ก็จะมีค่าเท่ากับ 81 ค่าจะเป็นบวกเสมอ ส่วนเซตาคือ 180 ฉะนั้น z ของเราก็เท่ากับ 81 cos 180 บวก i sin 180 โอเคนะคะ ทีนี้ก็เริ่มเลยว่าใช้ k เท่ากับ 0 ส่งผลให้ z ยกกำลังเศษ1ส่วน4คือรากที่ 4 เนาะ ก็เท่ากับ 81 ยกกำลังเศษ1ส่วน4 cos 180 นะคะ คือเซตาบวก 2k พายส่วนด้วย n n ก็คือ 4 บวก i sin 180 บวก 2k พายส่วน 4 ก็จะกลายเป็น 81 ยกกำลัง 4 รากที่ 4 ของ 81 ก็คือ 3 นะคะ cos r ตัวนี้หายไป 2 คูณ 0 ก็ได้ 0 เหลือ 180 ส่วน 4 ตัดกันก็จะเหลือแค่ 45 บวก i sin 45 นะคะ ก็จะกลายเป็น 3 คูณอยู่กับ cos 45 คือ root 2ส่วน 2 บวก root 2ส่วน 2 i นะคะ ก็กลายเป็น 3 root 2ส่วน 2 บวก 3 root 2ส่วน 2 i เสร็จแล้วนี่คำตอบแค่ตัวแรกนะคะ นี่แค่อันที่ 1 k เท่ากับ 1 ต่อไปเราต้องไปหา k เท่ากับ อันนี้แค่คำตอบ k เท่ากับ 0 ต่อไปหา k เท่ากับ 1 ต่อไปหา k เท่ากับ 2 แล้วก็หา k เท่ากับ 3 อันนี้แค่ทำให้ดูแค่ข้อเดียว แต่ที่เหลือเนี่ยเราต้องไปทำเองนะคะ เราต้องไปทำเองนะ หา k มาให้ได้ทั้งหมดถึง k เท่ากับ 3 นะคะ ในข้อนี้ก็จะมีทั้งหมด 4 คำตอบ โอเคนะคะ วันนี้ก็พอแค่นี้ค่ะ สวัสดีค่ะ